สวัสดีจ้ายายตาปัทยาจ้าเช้าๆยามมื้อเช้าอากาศดีๆมื้อนี้ยายพาย่างเบิ่งสวนยายอยู่เทิงบ้านเนาะค่ะจ้ะสวนนั้นหลังบ้านจ้ะบริเวณบ้านยายนี่แหละ ปลูกกันบักฮุ่งไว้จ้ะ กับพี่สาวตอนพี่สาวเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นก็ ปลูกบักฮุ่งจ้ะปลูกบักฮุ่งซอยกัน สิบยี่สิบกว่าต้นพุ่นล่ะค่ะ เป็นหน่วยแน่แล้วเป็นบาง บางอัน ต้นเป็นหน่วยแล้วกัน ดกดกจ้ะ <laughs> ปลูกไว้หลังบ้าน <coughs> จ้ะ นี่บักฮุ่งบ่ทันได้เป็นหน่วยเลยค่ะเลยบักฮุ่ง บักฮุ่งสายเนาะเฮาเอิ้นบักฮุ่งสายแต่ว่ายายยายมักกินอยู่ก็เลยเอาไว้ว่าหาเป็นหน่วย ค่ะบักฮุ่งสายค่ะ แต่สมัยเด็กน้อยอีพ่อเพิ่นเอา <coughs> มาตำมันแซ่บแซ่บ เอาไว้นี่ล่ะหาหาเพิ่นเป็นหน่วย บ่ตัดดอก เนี่ยจ้ะ นี่นี่คืออยู่หลังบ้านข้างห้องครัวยายเนี่ยแหละนี่ก็ต้นหนึ่งจ้ะ แต่ว่าสิเป็นว่าเป็นดอกเต็มอยู่ แต่ก็เอาไว้อีกคือเก่า สิหาแนวมาบำรุงหาเพิ่นเป็นหน่วย นี่ก็สิเน้นต้นบักฮุ่งจ้ะ บักฮุ่งหลาย มาทันได้เป็นหน่วย บักพริกก็ บักพริกหน่วยหมดแล้ว นี่ยัง ต้นบักฮุ่งนะคะเนาะ รวมๆก็หยับมาให้เห็น นะ แค่นี้ก็อยู่ข้างข้างบ้านอีกเลยค่ะกำลังเป็นหน่วย อยู่อยู่แถวนี้มีห้าต้นจ้ะเนาะสี่ต้นสี่ต้น ค่ะ ต้นบักฮุ่งล้วนๆค่ะ อืมกำลังเป็นดอกกำลังออกหน่วยแถวนี้ ปลูกทุกหม่องที่ว่างค่ะ ตามไอ้ข้างล่างต้นบักฮุ่งก็เป็นผักชูรสจ้ะ ผักชูรส เอ่อขอบคุณป้าแก่เด้อค่ะเด้อลงน้ำแม่มดบลปือเพิ่นเอาลำให้มาปลูก ปลูกไว้เต็มสวนอยู่ ยามฝนตกยามหยังยามลงสวนไปยากยายก็เก็บอยู่นี่ล่ะค่ะลวกกิน ผักชูรสค่ะ นี่ค่ะ อ้อมอ้อมข้างบ้าน นี่สิแซมผักชูรสกับต้นบักฮุ่งค่ะ นี่ค่ะต้นบักฮุ่งทั้งเบิด อยู่ข้างบ้านข้างกำแพงบ้าน ย่างย่างก็มีแต่ใบ นี่ค่ะ หลายต้นยี่สิบสามสิบต้นพุ่นละอยู่เทิงบ้าน แล้วกำลังออกดอกจ้ะ เดี๋ยวมันมันเป็นหน่วยดกๆเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิ มาถ่ายให้เบิ่งใหม่ นี่ค่ะต้นบักฮุ่งทั้งนั้นเลย ก็เสียนด้วยผักขี้รถคือเก่า นี่ค่ะแถวยาว มุมยาว นี่อยู่อยู่เทิงอยู่อยู่สวนในบ้านยายตาจากข้างบ้านหม้องใดว่างยายก็ปลูกหมด นี่ก็ต้นชูรสอีกค่ะกำลังงาม ขึ้นมาตัดตัดออกเรื่อยจ้ะ ลวกลวกกินกับป่นก็แซ่บเลยค่ะ ต้นยาวยาวแล้วล่ะ ต้นนี้ก็ยาวยายสิตัดออกอยู่ต้นชูรส ไปลวกกินกับป่น จ้ะ นี่ค่ะ แถวผักชูรส เดี๋ยวไปอยู่เบิ่งอีกมุมหลังหลังโรงรถจ้ะ ข้างกำแพงบ้านข้างนอกยายตาก็เป็นต้นบักกูดเนาะค่ะ บ้านยายอยู่ข้างในพุ่น ไอ้ต้นบักกูด เนี่ยค่ะต้นใหญ่สามสี่ต้นค่ะ บักกูด ต้นใบมะกรูดสะอ่อน ยายอยู่นอกยายไปซื้อนี่น้อยหนึ่งเนาะก็แพง แพงคัก ซื้ออยู่ซิดนีย์ออสเตรเลียยามใส่แกงเขียวหวาน เฮ็ดอัน แกงไปจอยกับเพิ่นงานคริสต์มาสไหมคะแกงเขียวหวานโอ้ยซื้อใบมะกรูดอยู่ตลาดไทยแพงคักแพงแน่ ห้าหกใบก็จักบาท แพงเกินแพงเวอร์ อันนี้ก็ต้นใบชะมวงนะคะมันใหญ่แล้วต้นชะมวง บ่ได้บ่ได้ตัดลงพูดต้นใหญ่ ใบชะมวง จ้ะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นใบชะมวงนะคะส่วนมากจันทบุรีระยองมันสิมักใส่ หมูชะมวงจ้ะค่ะภาษาอีสานบ้านเราเอิ้นใบมง ออกส้มๆจะใส่แกงแกงเห็ดก็แซ่บใส่ คล้ายกับส้มประเภทเดียวกันกับอัน ผักติ้วนั่นน่ะ อันนี้เห็น นี่ก็ต้นที่สอง ต้นมะกรูดต้นที่สอง นี่โอ้ยใบงามหลายนี่ต้นที่สาม นี่ก็ต้น ต้นใหญ่ ต้นหนึ่งต้นสอง นี่ต้นที่ สามต้นจ้ะนี่ก็ต้นขี้เหล็ก ต้นผักขี้เหล็กท่านได้ตัดลงอยู่ค่ะ มันนั่น ยาวแล้ว สิมาตัดลงอยู่บ่ใครได้แกงนั่นเอาอยู่สวนมาแกง ต้นข้างบ้านนี่บ่ได้เก็บก็เหี่ยวขี้เหล็ก ต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่ยายปลูกไว้หลายปีแล้ว ข้างบ้านน้อง นี่ก็ยอด ยอดอัวรัวอยู่สิเก็บอยู่ ยอดผักขี้เหล็ก แล้วก็ข้างบ้านยายกับ ข้างกำแพงยายก็ปลูก ใบชะพูค่ะ ใบชะพูหรือผักอีเลิศ ไปกินกับอัน เมี่ยง เมี่ยงปลาหรือเป็นหยังก็ห่อเมี่ยงปลาใบชะพู เป็นสรรพคุณโอ้ย สรรพคุณมีหลายคักค่ะยา ใบ ค่ะ กองฟืนตัดออกจากในสวน นี่ค่ะ ผักขี้เหล็กต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ใบมะกรูด งามใบมะกรูดงามค่ะ มันเขียวพุ่นนะหน่วยก็หลายค่ะ หน่วย หน่วยหลายหน่วยหลายพุ่นนะหน่วยใบหน่วยมะกรูด มักใส่อันตำใส่เครื่องเอ่อ เครื่องแกงป่า หน่วยมะกรูดนี่ใบ แล้วก็มาดูต้นมะยม <laughs> มันมันเป็นหลายรุ่นแล้วค่ะนี่ก็ เหลืออีกหลายอยู่พุ่น หน่วยใหญ่แล้วโลนลงหลายคักอันบ่ใครมีไปกินกินบ่ทัน นะ นี่ยายก็ปลูกไว้พร้อมกันกับต้นมะกรูด เออ โอ้ย ก็พอได้กินอยู่แต่ว่ามันรุ่นรุ่นที่เป็นหลายๆนี่มันโลนออกโลนหมดแล้ว นะคะ ต้นมะยม นี่ก็ยังดกอยู่ ไปกินยามแกงม่วง ตำกิน อันนี้ก็เป็น ผักชูรสนะคะเนาะหรือคะน้าคะน้าเม็กซิโกค่ะ อยู่ หัว ข้างบ้านข้างนอกบ้าน ยายตัดให้หมู่ให้ยายนางหมด นี่แล้วช่วงนี้ให้มันโป่งขึ้นงามๆค่ะ ปลูกไว้หลาย เสียบไว้ใส่ก็ขึ้นค่ะเป็นไง เพิ่งตัดใหม่จ้ะกำลังขึ้นยอดหลาย ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ กำลังแตกยอด กำลังขึ้น ข้างรั้วข้างนอกค่ะ กำลังขึ้นงามๆตึกฝนจ้ะ ดอกแซมดอกไม้ จ้ะผักขี้เหล็กได้แล้วจ้าเบิ่งมีแต่ยอดงามๆยายสิไปแกงกะทิ ไปถ้าใส่บาตรนำเลยค่ะผักขี้เหล็ก ตัดลง มันสูงโพดมันสิ เอายาก สิเก็บยากจ้ะนี่โอ้ยกองใหญ่นึง แต่ยอดอ่อนๆถึก ถึกฝนตกมื้อวานนี่จ้ะ ตัดแล้วจ้ะ อยู่ข้างต้นบักกูดนี่แหละ <laughs> นี่ค่ะมันก็โป่งขึ้นอีกบัดนี้ กินกินบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะ มีสี่ต้นยายมีสี่ต้นอยู่ในสวนสามต้นจ้ะ ตัดลง ไปแกงแซ่บๆ เออสะออนใบบักกูดงามคัก ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆถ่ายยามมื้อเช้าค่ะแดดแดด แดดจ้าจ้ามื้อนี้แดดออกเมื่อคืนมื้อวานฝนตกมื้อนี้แดดเบ้ยยอดผักขี้เหล็กงามใดงามใด จ้ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะบักฮุงคือเก่าค่ะบักฮุงเฮ็ดค้าง ไว้ เฮ็ดค้างใส่อั่น ผัก อ้อมอ้อมอ้อมหมาอ้อมเต่า เข้ามาเล่นมาย่างนำกันผัก ผักตำนิล ยายก็ตัดตัดต้นไม้ออกให้ผักตำนิลขึ้นค่ะ จะได้มีเก็บกิน มาดึงออกจ้ะอยู่ข้างๆบ่อเต่านะคะบ่อเต่า บ่อเต่าน้ำเพิ่นสิเขียวจัง บ่อเต่า จ้ะ มันก็ปลูกไว้ข้างสระว่ายน้ำนี่แหละค่ะมันมีมุม อยู่ข้างสระว่ายน้ำ อันให้ให้อัน ให้เพิ่นมาเฮ็ดอันข้าง ต้นค่ะฝักแฟงให้ กำลังขึ้นฝักแฟง นี่จ้ะ เฮ็ดข้างใส่กันกับต้นไม้ที่ตัดออกอันนี้อยู่ในบ้านค่ะ ข้างล่างยายก็ปลูกกันต้นหอมแซม หอมซื้อมามันนั่น มันขึ้นหน่อค่ะกินบ่ทัน บ่ทันได้ดึงหญ้าดึงหยังออกนี่ค่ะต้นบักพริกน้อย กำลังออกดอกหน่วยกำลังหลายค่ะกำลังดกบักพริกน้อย นี่ค่ะ ต้นบักต้นบักกันหูดนะคะอยู่ข้างนอก <laughs> ยายมาถ่ายข้างใน นี่เออบักเขือบักเขือก็มีค่ะบักเขือ มะเขือบักแข้งค่ะบักแข้งก็มีบักแข้งขม จ้ะ มะแข้งขม กำลังออกดอกเป็นหน่วยอีกค่ะนี่ค่ะ นี่บักฮุง ค่ะอันนี้บ่ค่อยงามปานใด ฝั่งนี้ก็มีบักพริกนำค่ะ พริกน้อยจ้ะพริกน้อย ว่าทันได้สุกแล้วก็หน่วยดกอยู่เด้อค่ะเบิ่ง กำลังออกดอก หน่วยเขียวๆนี่ค่ะเห็นบ่พริก ดกๆยายเก็บไปเมื่อวานนี่หน่วยแดงๆเลยก็เหลือแต่หน่วยเขียวๆเป็นคักๆยังสิเห็นแต่หน่วยหลาย จ้ะค่ะหลังหลังสระว่ายน้ำจ้ะ นี่แน่ นี่ก็บักพริกกะเหรี่ยงไว้กินกับส้มงัว ไว้กินกับแหนมนะคะ ดกอยู่เด้อเมื่อวานยายเก็บหลายแล้ว ก็ลืมไปว่าหาไทยไว้ก็เลยเก็บออกหน่วยสุกหน่วยแดงๆจ้ะมันก็เหลือ จ้ะ พริก พอได้กินอยู่ค่ะเก็บปลูกไว้รวมๆเนี่ยค่ะ นี่ก็มุมข้างสระว่ายน้ำนะคะ เอ่อ เฮ็ดเฮ็ดอันรั้วไผ่ไว้ห้าไอ้ ต้น ตำลึงขึ้นค่ะไว้ให้ตำลึงมันเลื้อย อ่ะพริกหน่อย กำลังออกดอกหลาย นี่ดกต้นนี้ดกค่ะเป็นหน่วยดูแล้ว นี่ก็เป็นมุมของอันหลังโรงรถเนาะค่ะนี่โอ้ย ผักชูรสจ้ะ ยอดงามๆอวบๆผักชูรส นี่ค่ะโรงรถคุณรถจอดอยู่ทางนั้น บักพริกค่ะบักพริกน้อยต้นใหญ่ต้นสูงค่ะคุณ เกินหลังคาแล้วมันต้นใหญ่ เวลาเป็นหน่วยดกๆสิเก็บได้เกือบ ต้นหนึ่งได้เกือบครึ่งกิโลบ่ได้ค่ะเชื่อบ่ต้นเดียว นี่ ยายก็บ่ทันได้เก็บหน่วยมันออกหน่วยสิสุกแล้ว หน่วยเอ็น นี่แล้วก็มีต้นบักฮุงด้วยกำลังออกหน่วยเลย ค่ะ พริกน้อยต้นนี้ก็ดกค่ะ กินบ่ทันเบิ่ง พริก ว่าบ่ต้องซื้อเลยค่ะบักพริก บักพริก พวกผักพวกหยังยายบ่ค่อยได้ซื้อดอกก็บ่ค่อยได้ออกไปตลาด นี่ค่ะ ต้นสูงค่ะ ดอกกำลังออกหลาย เมื่อวานยายเก็บนั่นล่ะเว้ยหน่วยหน่วยดิบ นี่ก็เลาะมานี่ก็เป็นผักขี้รถคือเก่าค่ะ นี่แหละค่ะสวนยายตาอยู่ในบ้านค่ะ มุมต้นบักพริก ต้นบักพริกน้อยใหญ่เลยสูงขึ้นหลังคาท่วมหัวยันมือพุ่นล่ะค่ะ จ้า นี่แหละ สวนผัก สวนย่อมๆของยายตาอยู่ในบ้านเลยค่ะถ่ายยามมื้อเช้าอากาศดีๆถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำมันก็คันเฮาเฮาปลูกแล้วมันก็ภูมิใจเนาะค่ะ เห็นผลผลิตออกมาถ่ายให้เบิ่งเล่นๆเนาะค่ะเนาะจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้าไลค์ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยยายตาด้วยนะคะจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ